มาเลย
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็ผม
อ๋อรากฝอยเฉยๆกูอยากเห็นเมล็ดอะไรสักอย่างหนึ่งเช่นหัวมันหัวอะไรแบบนี้ที่มันออกมาพร้อมกับรากแมวมันจะรู้สึกฟินมากกว่า
จะอยู่กับน้องแก้มอีกเลยนะคะเดี๋ยวน้องแก้มจะเอาออกรีวิว มาให้นะคะบอกโคนี่ถอดไม่ได้
พานทะเลที่หาของจากใต้ทรายเดาว่าเจออะไรผมว่าเจียวทะเล
นี่อันนี้คืออันนี้นะคะคือ หูแมวนี่จะเป็นอย่างนี้เนาะ
น้ำออกมา
นี่จะเป็นลักษณะอย่างนี้
หอยวะหอยงวงช้างไอ้จ้อนทะเล
นี่ก็จะเป็นนี่แบบนี้นะคะมี
แค่อัดลมไปเฉยๆมันก็แตกขึ้นมาอย่างนี้เลยเหรอมันสามารถออกได้ทันทีนะโอ้จริงๆลำบากนะเนี่ยต้องมีคนมาคอยอย่างเงี้ยเราไม่สามารถรอจนกว่าจะน้ำแข็งละลายได้นะครับปานั้นรถก็สไลด์
แบบนี้ด้วยแล้วก็ ข้างนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ปกออกก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ
พูดอะไรปานั้นรถก็สไลด์เฮ้ย
ถ้าน่ารักก็ขอโหวตมาให้หน่อยนะคะ
เฮ้ย ตื่นก็เพราะไอ้รถพวกนี้แหละ
แค่นี้
อ๋อเราจะพูดว่าปานนั้นรถก็สไลด์ถลายลื่นไปแล้ว แยกงากับตัวข้าวใช่ไหม
เปลี่ยนแก้วใส่กันนะคะ
เนี่ยไอ้สีดำๆเนี่ย
สวยไหมคะถ้าใครโหวตว่าน้องแก้มน่ารักก็คอมเมนต์มาให้หน่อยนะคะ
เอาไม้แบบนี้ไปทำเพื่ออะไรไม่รู้มันเหมือนเป็นลูกกวาดที่ไว้ให้เด็กเล่นเลยเนาะ เนียนมากคือออกมาเป็นหกเหลี่ยมเป๊ะเลยเหรอมันก็ต้องมีมาตรวัดอะไรสักอย่างแน่เลย
บ๊ายบายแค่นี้นะคะ